สนับสนุนโดยคลินิกเต้านมโรงพยาบาลบางประกออเก้าอินเตอร์เนชั่นแนลไทยเพืกันชีวิตผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร plex, าวิสตาแคลเพล็กแคลเซียม700มิลลิกรัมพลสโบรอน วันนี้ครับตอนเับเข้าสู่เจาะข่าวเด่นนะครับวันนี้คุยเรื่องการเมืองเข้มข้นนะครับเมื่ออดีตหัวหน้าพักประชาธิปัตย์คุณพิชัยรัตกุลนั้นตัดสินใจเข้าร่วมเวทีปฏิรูปสภาปฏิรูปการเมืองของรัฐบาลถึงแม้ว่าพรักประชาธิปัตย์ต้นสังกัดของคุณพิชัยซึ่งเคยเป็นอดีตหัวหน้าพักนั้นจะมีมตินะครับไม่เข้าร่วมเมื่อรัฐบาลไม่ชะลอหรือว่าถอนว่างกฎหมายเรื่องโทษกรรมโดยระบุว่าการตั้งเวทีสภาปฏิรูปการเมืองซึ่งไปเชื้อเชิญคุณพิชัยซึ่งเป็นอดีตหัวหน้าพ่ย อันนั้นจะเป็นเครื่องมือในการล้างผิดจะเป็นปาหีสร้างภาพและจะยิ่งก่อให้เกิดความขัดแยง้งและกร,ระระบุนะครับว่าคุณวิชัยไปในฐานะส่วนตัวไม่ได้ไปฐานะของประชาธิปัตย์แต่ประการใดวันนี้จะคุยกับคุณวิชัยรัตกุลน,นะครับอดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์สวัสดีครับคุณวิชัยครับสวัสดีครับครับก็ถามตรงไปตรงมาเลยนะครับคุณวิชัยขณะน,นี้มีเลือดประชาธิปัตย์สักเท่าไหร่เลือดเลือดประชาธิปัตย์ร้อยเปอร์เซ็นตะ์ะร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าแล้วรู้สึกยังไงกับการที่ผมถามตรงๆนะฮะลูกพรรคประชาธิปัตย์รุ่นใหม่ออกมาต่อว่าต่อขานคุณพิชายเนี่ยเออผมอ่านหนังสือพิมพ์เหมือนกันครับเออผมมีความรู้สึกว่าผมผมไม่ถือสาเลยอืมไม่โกรธไม่ถือสาครับอืเพราะฉะนั้นอย่าไปเอาเรื่องคำพูดเหลเราเนั้นมาเป็น,เป,นเป็นอารมณ์เลยมผมไม่ถือเรื่อง,องนั้นเป็นอารมณ์ ไม่ถือนะฮะไม่ถือทําไมถึงตัดสินใจเข้าร่วมเวทีกับรัฐบาลทั้งที่ประชธิป,ปัตย์มีมติชัดเจนว่าไม่ร่วมก็เนื่องจากว่าผมไม่ได้เกี่ยวกับแพรพักในแง่การบริหารงานของพักเลยครับเพราะฉะนั้นการที่มือผู้แทนรัฐบาลมาหาผมมาคุยเรื่องนี้กันนั่นครับเออ,อย่าลืมว่าผมปีนี้ผม87แล้วนะครับอืเดือนหน้ากันยายนจะเพิ่มจะเริ่ม88แล้วครับ เวลาที่จะทํางานเพื่อส่วนรวมมันน้อยเหลือเกินแล้วอืเพราะฉะนั้นผมมีความตั้งใจตลอดเวลาหลังจากที่เกษียณทางการเมืองแล้วครับว่าถ้าผมมีอะไรทางอะไรที่ทาได้เพื่อส่วนรวมครับไม่ใช่เพื่อประชาธิปัตย์มไม่ใช่เพื่อคนอื่นอะไรครับผมจะทําอืมขอให้มีงานที่ทําเพื่อส่วนรวมได้โดยไม่หวังผลประโยชน์ส่วนตัวทำไมถึงเห็นว่าเวทีนี้ถึงจะไปได้ถึงจะนํามาซึ่งการยุติความขัดแย้งได้ ผมคงคิดว่าไม่มีใครตอบได้ว่าเวทีนี้จะทำสำเร็จหรือไม่มันจะนำไปสู่การที่รัฐบาลมีความตั้งใจหรือไม่ครับผมผมผมไม่ทราบและผมก็ไม่แน่ใจครับเพราะว่าในยูบาเพราะว่าไอการเสนอนาฬิกาปฏิรูปการมือนี่มันไม่ใช่เป็นครั้งเดียวมันมีมารุวมไกี่สิบครั้งมาแล้วใช่ครับแล้วแต่ละครั้งก็มีข้อมูลดีๆต่างๆ,างๆออกมาข้อเสนอแนะออกมาต่างๆแย่ แต่ว่าผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม,มรัฐบาลตลอดเวลาที่ผ่านมาจึงไม่หยิบยกเรื่องดีๆๆอย่างที่คณะของคุณนันน์ปัญญาชุนก็ดีคณะของอาจารย์หมอประเวศก็ดีดดคณะดรคณิตก็ดีเหล่านี้เป็นตัวอย่างผมอ่านดูคร่าวๆดูนะ,ะมีข้อเสนอเี่ยดีๆมากในการที่จะฏิรูการเมืองแต่ทำไม ทำไมรัฐบาลที่ผ่านมาต่อมาอมจึงไม่หยิบยกของดีๆเหล่านั้นขึ้นมาใช้นั่นหรสิฮะในมุมหนึ่งก็แปลว่ามีการศึกษาพูดคุยกันมาทั้งหลายครั้งแล้ว<ช>แต่ยังไม่เคยถูกเอามาใช้แล้วทําไมคุณพี่ชายถึงเข้าร่วมในครั้งนี้ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องเดิมๆอีกแล,แล้วมันก็แก้ไม่ได้ผมคิดว่าวันเวลานี้ถึงเวลาแล้วที่ทุกคนจะต้องมาร่วมกันต้องยอมรับกัว่าความขัดแย้งในบ้านเมืองเรานี่ถ้าปล่อยไปแบบนี้นับวันจะเพิ่มขึ้นยิ่งขึ้นครับเราคงไม่อยากเห็น เหมือนอย่างอียิปต์คนตายเป็นพันครับเพราะฉะนั้นถ้าหากเราเองในฐานะเป็นประชาชนคนหนึ่งไม่ได้พูดในฐานะเป็นสมาชิกพรรคปฏิธิปัตติและไม่ได้พูดเพื่อปฏิติปัตติและไม่ใช่เพื่อพรรคเพื่อไทยครับแต่เพื่อคนส่วนรวมอืมเพื่อประชาชนส่วนใหญ่อืเพราะเห็นว่าประชาชน็นนี้ในความเห็นของผมคุณสรยุทธครับเบื่อืมเบื่อการขัดแย้งเบื่อการถกเถียงกันไม่ว่าในสภาหรือนอกสภา ประชาชนจอยากรู้จึกอย่างนั้นผมรู้สึกผมผมเชื่อมั่นล้าเกิดเป็นอย่างนั้นอืเพราะฉะนั้นถ้าผมมีอะไรที่ทําให้ความเบื่อหน่ายความหวาดระแวงความขัดแย้งกันนี่ลดลงไปบ้างเล็กน้อยอืก็จะเป็นการดีถึงแม้จะไม่รู้เป้าหมายว่าจะสําเร็จหรือไม่สําเร็จแก้ได้แก้ไม่ได้ใช่ไม่จําเป็นไม่จะเป็นให้ไปมีส่วนร่วมก็ได้ขอให้ขอให้พยายามอีกทีหนึ่งแต่ผมมองในแง่ดีว่าเราควรเราน่าจะสําเร็จ บางประการอือย่างน้อยที่สุดมีสําเร็จบ้างเล็กน้อยก็ยังดีกว่าไม่ทําอะไรเลยอืยังดีกว่ายังดีกว่าไม่ทําอะไรเลยนะแต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งผมถามตรงๆอย่างประชาธิปัตย์หรือพันธมิตรเขาก็มองว่านี่เป็นเกมการเมืองอเป็นการยื้อเวลาเพื่อจะผลักดันกฎหมายนี้ะโทษจะล้างผิดให้คุณทักษิณอ่ะอันนี้ฝั่งนั้นเขาว่าอย่างนั้นตัวคุณพิชัยไม่กลัวหรือว่าจะตกเข้าไปอยู่ในเกมการเมืองกลายเป็นเครื่องมือประชาธิปัตย์อาจจะมองว่าคุณพิชัยกำลังเป็นเครื่องมือของรัฐบาลหรือไม่ มีเพื่อนฝูงหลายคนที่หวังดีต่อผมส่วนตัวครับแต่เขาไม่มีเกี่ยวข้อ,ของกับการเมืองอืโดยส่วนตัวเขาก็เป็นห่วงผมในเรื่องนี้ครับผมบอกว่าเชื่อผมนะน,นะการตัดสินใจของผมคราวนี้นั้นนะหนึ่งอย่าผมเรียนให้ทราบเมื่อกีน้นี้แล้วไม่ใช่เพื่อพักปฏิบัติไม่ใช่เพื่อพักเพื่อไทยครับไม่ภายใครแต่เพื่อคิดว่าสิ่งที่เรามีเล็กๆน้อยๆในความคิดถึงเรานีออาจจะช่วย ความขัดแย้งหรือความรุนแรงต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นต่อไปให้ลดลงบ้างได้ถ้าลดลงบปแล,ล้วนิดเล็กน้อยผมก็จะดีใจถึงแม้อันที่่สุดอาจจะเป็นปลาหีก็ได้นะฮะอย่างที่มีคนสอบประมาทคนเขามีความคิดยังไงเราห้ามก็ไม่ได้นะครับคุณสรยุทธ์ครับเราห้ามไม่ได้เนี่ <laughs> ทำไมคุณพิชัยถึงไม่คิดแบบเดียวกับ,บรประชดิษฎ์ว่าถ้าจะคุยกันประชดิษฎ์ก็ยินดี ถ้ารัฐบาลถอนหรือชะลอกฎหมายในรัษธรรม,มแล้วมาคุยกันก่อนอแล้วเห็นตรงการค่อยเสนอกฎหมายด้วโทษเข้าไปใหม่มทำไมถึงไม่ออกแนวนี้เนี่ย,ยครับปเป็นประเด็นที่ผมไม่เห็นด้วยกับประชาธิปัตย์ในเรื่องการเจรจาความเมืองเงื่อนไขไม่เงื่อนไขมผมคิดว่าในการเจรจาเรื่องความเมืองเนี่ยมผมเจรจากับโพพดมาแล้ว ผมเจอกับเวียดนามมาแล้วผมเจอกับลาวมาแล้วก่อนที่เราจะมีสัมพันธไมตรีกันที่เคยไปพูดคุยกับประเทศเพื่อนบ้านนะใช่ในกานไม่ใช่ไปพูดคุยไปสถาปนาความสัมพันธ์เข้าเลยไปจับมือดีเข้าเลยครับผมบอกแล้วว่าไม่ผมไม่มีเงื่อนไขลุงนาคือต้องไม่มีเงื่อนไขใช่ไหมฮะเวลาจะเจรจากันเนี่ยไม่มีเงื่อนไขลุงนาอืผมไปพบรองนายมนตรีเวียดนามสิ่งแรกผมพูดกอว่าผมมาวันนี้ผมไม่มีอะไรจะมาเสนอท่านอืผมไม่มีเงื่อนไขลุงนา ผมไม่มีธงปักกลุงหน้าอืแต่ผมมาพูดจากจริงใจว่าผมอยากเป็นเพื่อนกันเราอยากเป็นเพื่อนกันเพราะนั้นมาคุยมาคุยมาคุยกันนะเพราะนั้นผมผมไม่ได้บอกว่าถ้าหากการเจรจาเรื่องอะไรกันแล้วแต่คุณสรยุทธ์ปนความเห็นผมฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตั้งเงินขก่อนว่าฉันจะต้องเป็นอย่างนี้ก่อนแล้วถึงจะคุยกับเธอมันไม่มีสําเร็จได้เพราะฉะนั้นสมองของเราจะต้องทุกคนจะต้องปลอดโปร่งอย่าเพิ่งคิดอย่าเพิ่งตั้งธงก่อน ถ้าตั้งธองกองเรื่องมีเงื่อนไขก่อนไม่มีทางสําเร็จได้ไม่เห็นด้วยกับวิธีการตั้งเงื่อนไขแบบนี้ไม่ควรนักแบบไหนก็แล้วแต่ถ้า,ถาเป็นเงื่อนไขก่อนที่จะเจรจาอะไรก็แล้วแต่ไม่สําเร็จก็เหมือนกับมีทองเข้าไปนั่งคุยก็ไม่มีทางสําเร็จก็มาท่านมองอย่างนั้นถูกไหมฮะถ้าหากว่าไม่หาตั้งเงื่อนไขกันนะอ่าอันนี้คือที่ไม่เห็นด้วยอ่ขาขณะเดียวกันก็ก็จะเดินหน้าเข้าไปพูดคุยมีแนวทางพอเห็นไหมคุณพิชัยครับว่ามันจะไปยังไง ผมยอมรับคุณสรยุทธครับว่างานชิ้นนี้งานที่<ม>ทำนี่เป็นงานที่ไม่ใช่ง่ายเลย<ม>เป็นงานที่ผมว่าทุกท่านที่เป็นกรรมการเนี่ยท,ที่ได้รับเชิญไปเนี่ยจะต้องพยายามอย่างเต็มที่<ม>ในความเห็นของผมตัวผมเองผมพูดนึกในใจตลอดเวลาว่าผมจะเข้าไปทำงานโดยประจักษธงลุงหน้า<ม>โดยจะโรดประจาักการปักธงลุ่งหน้าไว้ก่อน<ม>ถ้าหากในสมองผมมีความคิดอะไรก่อน แล้วผมเอานั้น่ะไปทาความขัดแย้งเกิดขึ้นในภายในคณะกรรมการมันก็จะวุ่นยุ่งวุว่นวายกันใหญ่ไม่ได้เสียอะไรเข้าไปเสนอแหลคะครับว่าทําอย่างนี้ทําอย่างนี้ลองดูนะหนอไม่เลย <laughs> ไม่ไม่ <c oughs> ผมปล่อยผมปล่อยว่างฮ <c oughs> ผมปล่อยว่างฟังดูว่ายังไงมีปัญหาอะไรว่ามากนอืมแล้วค, <c oughs> ค่อยมาร่วมกันคิดว่าจะออกอยังไงออกยังไงใช่ ผมจะให้กรรมการหัดงหมดท่านพูดกันไปอะอืวท่านานผมเชื่อได้เกินมีหลายท่านที่มีความคิดเห็นอยู่แล้วจะพูดเรื่องอะไรนะ,ะผมก็มีบ้างเหมือนกันแต่ว่าผมคงมคงบอกอะไรพูดเลยไม่ได้ตอนนี้เป็นการเสียมารยาทที่พูดเลยตอนนี้เพราะฉะนั้นวันวันนี้ก็ขอยังไม่บอกว่าคิดอะไรยังไงไว้ในใจแต่จะไปฟังก่อนคิดอย่างเดียวทยําังไงให้ความขัดแย้งลดลงทําังไงที่ปริรูปบ้านเมืองได้บ้างไม่มากก็น้อยอแต่ทำไปทำมาเวทีนี้ ผมถามท่านพี่ชายดงๆมันเหมือนกับมีเวทีปุ๊บกลายเป็นเป้าเรื่องการต่อว่าต่อวาหาันกันฝั่งประชาธิปัตย์ฝั่งคารมิตบอกนี่ปาหีนี่ยิ่งขัดแยง้งกลายเป็นเวทีแห่งความขัดแย้งเพิ่มขึ้นไหมฮะไม่ไม,ไม่ไม่แล้วครับคุณโชยุทธผมมองดูว่ารัฐบาลมีเจตนาดีอืคุณยิ่งลักนายกมีเจตนาดีผมเชื่อยอย่างนั้นด้วยความประทับใจส่วนจะมีเบื้องหลังเบื้องลึกขนาดไหนงไงผมไม่ทราบอะแต่ว่าเท่าที่ประกาศอะไรออกมาเนี่ยแถลงออกมาเนี่ย ผมเชื่อว่ารัฐบาลมีเจตนาดีในการที่จะลดความขัดแย้งลดลดความตึงเครียดลงครับให้ประชาชนมีความสุขบ้างอืมผมอยากให้ประชาชนมีความสุขเหมือนอย่างวันนั้นที่หนูหนูเมชนะนเจมเมยร์รัชนกแบดมินตันนั่น,น,นวันนั้นผมเชื่อว่าประชาชนคนไทยมีความสุขอืมไม่มากก็น,น้อยเพราะเชียร์ในสิ่งเดียวกันไม่เชียร์ คือคนไทยเด็กเล็กๆคนหนึ่งสามารถนำชื่อเสียงมาสู่ประเทศไทยได้ได้เป็นแชมปเปี้ยนโลกครับ<ล>เราดูนี่เราไม่ภูมิใจเลยครับภูมิใจใจะ <ใจ S 2> มีความสุขใจทุกคนมีความรู้สึกเดียวกันใช่ใชมีความสุขใช,ใช่ถ้าเราคณะกรรมการชุดนี้สามารถทำให้ประชาชนมีความสุขใจไม่ตอนถึงขนาดนั้นอหะบ้างก็จะเป็นเรื่องที่เราทำสำเร็จถือว่าเราเราควรจะพอใจแล้ว ในการเจรจายุติความขัดแย้งเนี่ยตราบใดที่คู่ขัดแยงนะ้งนะงานนี้คู่ขัดแยง้งชัดเจนพรรคเพื่อไทยคุณทั้งสินข้างหนึง่งประชาธิปัตย์คุณอภิพิธิตแล้วก็พันธมิตรประชาชนเพื่อปรพิจไตยอีกข้างหนึง่งเราเห็นกันอย่างนี้ชัดเจนเนี่ยนะฮะถ้าคู่ขัดแย้งข้างหนึง่งคือประชาธิปัตย์กับพันธมิตรไม่เข้ามาร่วมแล้วมันจะสําเร็จได้ยังไงอันนี้อันนี้อันนี้คุณสรยุทธ์ถามผมซึ่งผมตอบไม่ได้อย่างจริงตอบไม่ได้ฮะเพราะว่า การเจจาความแก้ไขความขัดแย้งมันต้องสองมืออืถึงตบมันจะังครัเมือเดียวตบไม่ดังหรอกนั่นเละสิฮะแต่ว่าเราก็ต้องพยายามทําก่อนอเวันนี้ข้อเสนอท,ที่ปฏิรูปนี่มันยังไม่ออกมาอะไรเลยเวลาน,นี้รเรายังไม่ทราบเลยรูปแบบจะเป็นยังไงอืมเมื่อมีรูปแบบแล้วมันก็นั่งคุยกันแล้วสักสองสาเดือนเป็นยังไงแล้วผมผมผมคิดว่าอาจจะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะโน้มน้าวให้อีกฝ่ายหนึ่งมาร่วมด้วย ไม่มากก็น,น้อยหวังอย่างนั้นหวังอย่างนั้นฮะก็ถ้าหากว่ามันเงินไขระหว่างคุยนั่นน่ะมันมีเงินไขต่างๆที่เขาเคยตั้งไว้ออืเคยคิดไว้อืมันลดหย่อนลงไปคือมันเกิดปลดล็อกลงไปในตัวจากการพูดคุยจากพูดคุยมันมีอย่างหนึ่งสองสาม 1, 2, อย่างนี้เขาอาจจะเปลี่ยนใจหรือเบาลงไปหน่อยก็ได้ผมไม่ทราบอ่าแต่คุณวิชัยก็คุ้นเคยกับทางประชานิพัตยุคปัจจุบันพอสมควรก็ต้องรู้ว่าไม่ง่ายไม่ใช่ยุคปัจจุบันนะฮะยุคปัจจุบันผมรู้น้อยมากอ้าวเหรอฮะ เพราะผมไม่ได้ไปพักเลยเนี่ครับผมไม่มินตาแหน่งหน้าที่อะไรเป็นรองประธานสภาที่ปรึกษาประชใช่แต่ไม่มีประชุมผม,ผมไม่ได้ไปประชุมปรึกษาไม่ได้ประชุมปรึกษาไปครั้งเดียวเห็นว่าไม่มีอะไรพูดกันมากนอกจากไปคุยกันทําไมคุณพิชัยถึงไม่พยายามจะอาจจะมีคนถามนะฮะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็ตามทีลองคุยกับคุณธภพิสิทธิ์คุยกับคุณสุดเทพคุยกับการ์ประชาธิป,ปัตย์ยุคปัจจุบันก่อน ว่าเอ๊ะมาร่วมดีไหมหรือไม่อย่างไรลองหาลือกับทางประชาธิปัตยด,ด้วยเชิญฮะคราวนี้เห็นไหมเรื<ะ>่องขราวนี้นะ,นะคงไม่ทำงั้นแหละครับเพราะว่าหนึ่งผมผมห่างจากประชาธิบัตยมาเป็นหลายปีแล้วไม่ได้เข้าไปในพักมาเกือบสองปีแล้วสองผมเคยแนะนําบางอย่างมาประการตอนที่คุณอภิสิทธิ์เป็นรัฐบาลอยู่ในการทํางานบางอย่างครับนะคุณอภิสิทธิ์ก็ ได้แต่ฟังนิ้มๆแต่ว่าไม,ไ,มไม่ไม่ไม่มีอะไรปฏิกิริยาโตอตอบอะไรอะไรเลยแม่ผมไม่ลงลึกก็คเกืออะไรนะฮะเคยเข้ามาพยายามที่จะพูดคุยกับสองฝ่ายคุยกันแล้วหลายอย่างในอดีตฝั่งหนึ่งคือคุณอภิสิตฝั่งหนึ่งคือคุณรับดีประนปานรมาที่รึกษาคุณทักษิณถูกไหมฮะอันนั้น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 เรื่องผ่านไปแล้วฮะอัาเรื่องผ่านไปแล้วผมผมเท้าความเพื่อให้ท่านผู้ชมเข้าใจว่าเคยเข้ามาแล้วแล้ว,ลวเกิดผลยังไงตอนนั้น ผมคุยเฉพาะเรื่องนั้นที่คุณตัวชื่อพูดอยู่นี่เป็นเรื่องมันผ่านมาแล้วมันเวลาผิดหมดไปแล้วฮะเวลาผิดหมดแล้วอ่าเข้าใจฮะแต่ครั้งนั้นคุณปฏิกิริยาขวางคุณรพิจิตรเป็นยังไงที่ท่านเคยบอกว่าเฉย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 กับกับข้อเสนอหรือกับความพยายามลองมาคุยกันดูความคิดความคิดของผมเฉยเฉยกับความคิดของวิชายที่เสนอคุณรพิจิตรเฉยเฉยยิ้มยิ้มไม่ตอบสนองว่าเถอะตอนนั้นเป็นรัฐบาลเอง คราวนี้ก็เลยประเมินว่าก็เลยไม่ต้องคุยกับคุณอภพิชิตกับประชานิพัตน์คือไม่เนื่องจากเราไม่มีส่วนในการบริหารพักนี่ครับอืเราจะเข้าไปในฐานะปนสมาชิกพักนั้นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ลองถามความคิดความเห็นได้ไหมครับไม่ครับถ้าก็ถามผมให้แต่ถ้าก็ไม่ถามผมไม่ให้แล้วเพราะเคยให้ความคิดเห็นให้ข้อเสนอแนะต่างๆเรื่องอื่นๆนะฮะครับมามากมายแล้วคุณอนุพิธิตไม่ไม่ไม่มีการตอบสนองทางบวกอืม เฉยๆแต่ที่พี่พูดนี่ไม่ได้หมายความว่าคุณอภิสิทธิ์เป็นคนไม่ดีนะครับเข้าใจฮะคุณอภิสิทธิ์เป็นเด็กที่น่ารักมากผมรักมากครับแล้วก็ส่งเสริมตลอดเวลามาอืแต่ว่าการที่คุณอภิสิทธิ์ไม่ได้ฟังอะไรเลยหรือไม่ไม่ไม่ยอมรับข้อเสนออะไรต่างๆในอดีตที่ผ่านมาก็เป็นเรื่องคุณอภิสิทธิ์ผมผมไม่รู้ทำยังไงคือได้เสนอแล้วเสนอแล้วทุกอย่างนะฮะเมื่อไม่ได้รับการความสนใจก็ก็ถอยออกมาไม่เกี่ยว แล้วก็เลยไม่ได้ไปคุยใหม่เลยไม่ไปเลยและจะไม่ไปขนาดเดียวกันผมถามอีกมุมหนึ่งทาไมถึงไว้ใจเพื่อไทยทําไมถึงไว้ใจคุณยิ่งรักถึงเจตนาดีอย่างที่บอกในเรื่องเรื่องเสนอสภาปฏิรูปถ้าหากเราไม่มีรีบเริ่มทําอะไรบางอย่างอืบางอย่างครับเรื่องมันก็จะต้องเกิดความขัดแย้งเพิ่มขึ้นไม่หยุดสักทีหนึ่งประชาชนอยากเห็นอย่างนั้นต่อไปหรือเปล่าคําตอบคือว่าเปล่า อผมเชื่อว่อเกินประชาชนทั้งหมดอยากเห็นความขัดแย้งลดลงไปครับอยากเห็นแม้กระทั่งในสภาผู้แทนราษฎรที่โต้เถียงกันในเรื่องอะไรก็แล้วแต่ลดลงอเพราะฉะนั้นถ้ามันมีเวทีมันมีช่องทางบ้างเล็กน้อยก็ดีในการที่จะลดความขัดแย้งได้ลงได้ผมว่าเป็นเรื่องที่ต้องช่วยกันคุณอิสิทธิ์ปัะชานิปัตเนี่ยเขาประกาศชัดเจนว่าเขาไม่เชื่อเพื่อไทยกับคณยิ่งรัก เขาระแวงว่าเดี๋ยวจะมีการล้างปิดให้คุณรับสินเนี่ยเขาเขาหมอไปอย่างอย่าลืมนะครับในพระหมหาชนกพระเจ้าอยู่รับสั่งยังไงทีนีงไงว่าถึงแม่ไม่เห็นฝั่งก็ต้องพยายามไหว้อืมเนี่ยยกมาเป็นอุทาหรณ์ได้เลยครับถึงแม้ยังมองไม่เห็นฝั่งแต่ก็ต้องพยายามไหว้ก็พยายามจะหาวิธีใช่แล้วใช่ก็คุณแปลความหมายกันเองอืม ถึงแม้มันมองมเห็นฝั่งเลยอยู่กลางทะเลนี่แต่เราก็ต้องพยายามว่ายชั้นใดชั้นนั้นบ้านเมืองเราเหมือนกันขนาดนี้อถึงแม้ว่ายังมีปัญหายังมีข้อแม้อะไรกันอยู่อืเราต้องอย่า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 ท้อถอยคต้องพยายามทางแก้ถึงพยายามว่ายไปถึงค,คุณรัศย์เป็นเงื่อนไขไหมถามท่านตลงๆง อันนี้ผมผมผมไม่สามารถพูดได้ตอนนี้เพราะเหตุว่าถ้าพูดไปแล้วมันกลายเป็นว่าผมมีธงอยู่ในหัวหไว้ในที่ประชุมเขาจะว่ายัางไงก็ว่าดีกว่าครับอ,อยากจะพูดอะไรถึงประชาธิปัตย์ไหมผมอยากพูดอย่าเดียวครับว่าถ้าหากว่าประชาธิปัตย์เข้ามากระโดดเข้ามาร่วมได้ในช่วงนี้ในวทีนี้ ก็จะเป็นการดีดีกับใครไม่ใช่ดีกับประชาธิปัตย์อย่างเดียวอนอกจากดีกับประชาธิปัตย์แล้วก็ดีกับภาคเื่อไถยและดีกับประชาชนนั่นเป็นสําคัญที่สุดอืเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากเห็นก็คือถ้าหากว่าประชาธิปัตย์กระโดดเข้ามาร่วมด้วยโดยละเงื่อนไขลงหน้าไว้ก่อนครับและผมเชื่อว่าเราจะได้ผลออกมาแยะอะในทางที่ดีเข้ามาซะก่อน แล้วจะเห็นแล้วมีปัญหาข้อให้มาว่ากันอีกทีไม่คิงไปว่ากันได้แน่นหนออทำไมไม่โทรศัพท์หาคุณรพิสิทธิ์คุณสังเกตอย่าถามว่าทาไมอย่าถามผมว่าทาไมเลยผมตอบไม่ได้อ่าแต่ถ้าอาชมาชิี่มาถามก็จะให้คําแนะนําแต่เมื่อไม่มาถามก็จะอยู่อย่างนี้และในที่สุดถ้าเวทีนี้ไม่มีประชาชนปิัติเกิดมันไม่สำเร็จคุณพิชัยก็ยืนยันกับผมว่าก็ต้องพยายามดูใช่ฮะ คุณพิชัยเห็นความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองตอนตั้งแต่ปีก่อนปีสี่เก้าด้วยนะฮะจนปัจจุบันปีไปไห้าหกเป็นไงฮะความรู้สึกของผู้ประสอาวุโสทางการเมืองคนหนึ่งอายุป่านนี้แล้วไม่เคยเห็นบ้านเมืองของเราขัดแย้งกันรุนแรงเช่นปัจจุบันไม่เคยเห็นการโต้เถียงในสภาเล่นนอกเกมในเกมกันรุนแรงเหมือนอย่างอดีต เพราะฉะนั้นแน่นอนในฐานะเป็นประชาชนคนหนึ่งมผมย่อมเป็นห่วงบ้านเมืองผมอมโดยเฉพาะอย่างยิง่งอายุมันใกล้เข้าไปที่หลายตัววันหนึ่งไม่ช้าไม่นานก็จะต้องจากไปครับทําไมผมไม่ใช้เวลาที่เหลือเล็กน้อยนี้ทําอะไรประโยชน์ให้กับบ้านเมืองบ้างประโยชน์ในที่นี้ไม่ได้ไหมายความผมเก่งไม่ใช่อืแต่ว่ามีส่วนเล็กน้อยช่วยให้ความกัดแย้งลดลงครับได้ผมก็จะทํากลัวเหมือนอียิปต์ไหม เป็นห่วงมากล,กลึกๆในใจเป็นห่วงมากเป็นห่วงมากเอางี้ดูกันถ้าไม่ยุติกลัวว่าจะไปถึงจุดนั้นได้เหมือนกันเป็นห่วงมากและนี่คือเจาะข่าวเด่นครับผู้ชมงครับวันนี้ขอบคุณหัวหน้าอาดีตอดีตพักประชาธิปัตย์อดีตหัวหน้าพักประชาธิปัตย์คุณพิชัยรัตกุลครับขอบคุณนะฮะและนี่คือเจาะข่าวเด่นสวัสดีครับ